ขอโทษนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าระวังหน่อยนะคะ ของชิ้นนี้มีชิ้นเดียวในโลก แล้วก็ราคาสูงมากด้วยค่ะ
นี่แก แกคิดว่าฉันไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ ของชิ้นเนี้ยมันจะราคาสักเท่าไหร่เชียว สภาพแบบแกเนี่ยนะสิบปีสิบชาติอะยังไม่รู้เลยว่าจะมีปัญญาซื้อรองเท้าข้างเนี้ยของฉันไหม แล้วแกรู้ไหมว่าฉันลูกใคร อย่ามาสะเอะสั่งสอนฉันนะ เดี๋ยวฉันจะเรียกผู้จัดการมาไล่แกออก
คุณลูกค้าพูดเกินไปไหมคะ
เกินไปตรงไหน ไม่มีตรงไหนเกินไปหรอก เอาเป็นว่าของชิ้นเนี้ย ฉันซื้อแล้วกันนะ เท่าไหร่
หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะคุณลูกค้า
นี่เอาไป
คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
อืม
คุณลูกค้าคะ บัตรใบนี้ของคุณลูกค้ารูดไม่ผ่านค่ะ
จะเป็นไปได้ยังไง บัตรใบเนี้ยรูดได้ไม่จำกัดวงเงินนะ เอามานี่ งั้นแกเอาบัตรใบนี้ไปแทนแล้วกัน
รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า
อืม
คุณลูกค้าคะ ใบนี้ก็รูดไม่ผ่านเหมือนกันค่ะ
เอ๊ะ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ
ค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณแพลว
เอ่อคือว่าลูกค้าท่านนั้นนะคะเขาทำของหล่นแตก แล้วบัตรก็รูดไม่ผ่านสักใบเลยค่ะคุณผู้จัดการ
ฮัลโหล
ฮัลโหล Daddy ทำไมบัตรของพิมพ์รูดไม่ผ่านสักใบเลยอ่ะ
อืมแล้วไงต่อ แกโทรมาหาฉันมีเรื่องแค่นี้ใช่ไหม
Daddy ตอนนี้พิมพ์ต้องการใช้เงิน Daddy จัดการให้พิมพ์ด่วนเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ วันวันงานก็ไม่ทำ หาแต่เรื่องใช้เงิน ถ้าแกอยากได้เงินก็มาทำงานฉันถึงจะให้เงิน แค่นี้แหละ ฉันยุ่ง
Daddy Daddy ฮัลโหล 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 อะไรของ Daddy เนี่ย เฮ้ยโทรก็ไม่ติด
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า ค่าเสียหายเนี่ยจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่ารูดการ์ดดีครับ
เออฉัน
นี่คุณแพลวช่วยโทรเรียกรปภให้หน่อยนะ
เออ เออเดี๋ยวฉันขอขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ
โอเคครับ
ฮัลโหลแก ฮัลโหล
หลง
อืมแกฉันขอยืมเงินแกสักสองล้านหน่อยได้ไหม
ค่าอะไรนะ แกพอดีฉันยุ่งอ่ะแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ
เออแกเดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บนึงฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่ายังไงครับคุณลูกค้า นี่ผมก็รอเป็นชั่วโมงแล้วนะ ถ้ายังไม่มีจ่ายอ่ะผมคงต้องโทรเรียกตำรวจแล้ว
ฮะ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ ใช่ครับ ครับผม ใช่เลยครับคุณตำรวจลูกค้าคนนี้ครับจับไปได้เลยเชิญครับ
เป็นถึงลูกคนรวยทำไมทำตัวแบบเนี้ยน่าสงสารพ่อแม่เขาเนาะ
ไปไปทำงานต่อได้ละ